สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือการสื่อสารยังไงให้เหมือนผู้นำ เราได้ข้อมูลมาจากบทถอดความวิดีโอ YouTube ชื่อ How to Talk Like a Leader Audiobook นี่แหละครับ เป้าหมายก็คือ กลั่นเอาเทคนิคจริง ๆ ที่ใช้ได้ทำให้คำพูดเราดูน่าเชื่อถือ มีพลัง โดยไม่ต้องตะโกนเลย
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ หัวใจสำคัญที่จับได้เลยนะ มันไม่ใช่แค่พูดให้คนได้ยิน แต่มันคือการพูดให้เขาจำได้ ให้เขารู้สึกตามไปด้วยคำพูดมันต้องมีน้ำหนักนะคะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย จุดแรกที่เขาเน้นมาก ๆ คือ การเป็นเจ้าของคำพูดกับความชัดเจน คือเหมือนกับว่าต้องเลิกใช้คำแบบ ผมว่า อาจจะ น่าจะ อะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะคำพวกนี้มันทำให้สิ่งที่เราพูดดูไม่หนักแน่นไปเลย แล้วความมั่นใจตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาลอยๆนะคะ มันเกิดจากการที่เราเตรียมตัวมาดี รู้จริงในเรื่องนั้นๆ และที่สำคัญมากๆ คือ การกระทำต้องไปกับคำพูดด้วย พูดแล้วต้องทำคนถึงจะเชื่อถือ
ครับ แล้วพอเรามั่นใจแล้ว
ไปไม่ถึงเสียเปล่าเลย
ในวิดีโอเขาก็มีเทคนิคแนะนำนะ อย่างเช่นพูดให้ช้าลงหน่อย ตัดคำฟุ่มเฟือยออกไปเลย
ใช่ใช่พวกคำว่าแบบว่า คือว่าอะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็เปลี่ยนจากผมเดาว่าเราน่าจะลองเป็นเราจะทำตามแผนนี้ มันฟังดูต่างกันเยอะเลยนะ
ต่างกันมากค่ะ พอเราพูดชัดมั่นใจแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือน้ำเสียงและอารมณ์ของเรานี่แหละ เสียงเรานี่มันสะท้อนข้างในเลยนะคะ ถ้าใจเราสั่นๆ ไม่มั่นคง เสียงมันก็จะออกมาสั่นๆ เหมือนกัน
อ๋อจริงด้วยครับ
ผู้นำเนี่ยต้องคุมโทนเสียง จังหวะ หรือแม้แต่อารมณ์ให้มันนิ่ง ให้มั่นคง โดยเฉพาะเวลาอยู่ใต้ความกดดัน
มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจดีคือเขาพูดถึงพลังของความเงียบด้วย ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว แต่การรู้จังหวะที่จะหยุดเงียบเนี่ย มันก็สื่อสารได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ความเงียบนี่ทรงพลังมาก ถ้าใช้ถูกจังหวะ มันช่วยเน้นประเด็น หรือให้เวลาคนฟังคิดตามได้
บวกกับที่เขาแนะนำเรื่องฝึกหายใจลึกๆ ช้าๆ ก่อนพูด อันนี้ก็น่าจะช่วยคุมสติคุมเสียงได้ดี
ใช่ค่ะ ช่วยได้มากเลยเพราะเราคุมเรื่องเสียงเรื่องจังหวะได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงเนื้อหาข้างใน คือจะพูดกระตุ้นให้คนลงมือทำได้ยังไง ด้วยคำที่ทรงพลังนะคะ
ในวิดีโอเขาบอกว่าคำพูดผู้นำมันไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเฉยๆ แต่มันต้องสร้างการเคลื่อนไหว ต้องกล้าพูดถึงปัญหาหรือสิ่งที่คนอาจจะไม่อยากฟังแบบตรงๆ แต่ไม่ต้องยืดยาวนะ
ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่คำที่แข็งแรงเข้ามามีบทบาทสำคัญ คำว่าแข็งแรงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงก้าวร้าวดุดันนะคะ แต่มันคือคำที่แม่นยำตรงไปตรงมา ตัดพวกคำสร้อยคำซ้ำๆหรือคำที่ฟังดูอ่อนแอออกไป
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองเทียบกันดูนะคะ ระหว่างขอโทษนะคะ แต่แบบว่าไม่แน่ใจว่าเราควรจะลองกับอีกแบบ ดิฉันเสนอให้เราดำเนินการตามแนวทางนี้นะคะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ ความหนักแน่นมันต่างกันจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงประเด็นเกือบสุดท้ายแต่สำคัญมากเหมือนกัน คือการยืนหยัดในจุดยืน
ๆ ครับ อันนี้คือบททดสอบของจริงเลย เวลาเราโดนท้าทาย โดนกดดัน หรือมีคนไม่เห็นด้วย เรายังคุมโทนเสียง คุมอารมณ์ แล้วก็ยืนหยัดในสิ่งที่เราพูดได้ไหม ไม่ใช่โอนอ่อนไปง่าย
อืม แล้วก็ต้องกระชับด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมากในยุคนี้ ผู้ที่ตรงประเด็นเข้าใจง่าย ๆ ไม่ต้องอธิบายยืดยาว เพราะเวลาและความสนใจของคนเรามันมีจำกัด
ๆ จริงครับ การพูดกระชับนี่นอกจากจะแสดงความมั่นใจแล้ว ยังเหมือนเป็นการเคารพเวลาคนฟังด้วย
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายคือพูดให้คนจำได้ ไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านหูแล้วก็ลืมไป
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด แก่นของการสื่อสารแบบผู้นำก็คือ ต้องมีความมั่นใจ ชัดเจน ควบคุมน้ำเสียง อารมณ์ได้ดี ใช้คำที่มันทรงพลัง กระตุ้นให้เกิด action แล้วก็ยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองได้ และสุดท้ายคือต้องกระชับเพื่อให้คนจดจำ
คือทักษะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะรอไปฝึกตอนมีประชุมใหญ่ หรือ present งานสำคัญอย่างเดียว แต่กุญแจสำคัญเลยคือการฝึกในบทสนทนาธรรมดาธรรมดาของเราทุกๆวันนี้แหละค่ะ ให้มันเป็นธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเราไปเลย
อ๋อ คือฝึกจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี้เอง
ใช่ค่ะ ลองสังเกตคำพูดตัวเองวันนี้ดูก็ได้ว่า มีคำไหนติดติดขัดขัดๆหรือดูไม่มั่นใจบ้าง แล้วค่อยๆ ปรับไปทีละนิด บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ทุกวันนี่แหละค่ะ ที่จะสร้างความแตกต่างได้แบบไม่น่าเชื่อเลยคำถามก็คือ แล้ววันนี้เราจะเริ่มปรับตรงไหนก่อนดีคะ